ฮัลโหล เออพิซซ่าเหรอเออมาส่งที่อาสมด้วยนะ
วันนี้กินพิซซ่า
กินพิซซ่า
ดีมาก
จานทั้งหมดแสนห้าครับ
แสนห้า
ครับผม
ดีมาก
จานแบ่งเลยดิ
อะไรนะ
แบ่งเลย
จะรีบแบ่งไปไหนวะไอ้โว้
โอ้ผมไม่มีเงินกันเลยเนี่ย
ชาวบ้านที่นี่ยังต้องโง่ให้เราหลอกได้อีกเยอะเดี๋ยวรวมทีเดียวเจ็ดแสนแปดแสนเดี๋ยวเมื่อไปเปิดธนาคารเลย
ฉลาดหลักแหลม
เอางี้วันนี้เอาไปติดตัวกันคนละนิดหน่อยก่อนละกัน
ดีมากอาจารย์
เอาไป เออผู้ใหญ่
ฮะ
เอายังไม่กลับเลยมาทำไมเนี่ย
ที่ฉันย้อนกลับมาเนี่ยฉันเป็นห่วงอาจารย์อยากจะถามว่าเงินที่บริจาคปราบผีแม่ไม้เนี่ยจะเก็บไว้ไหนดี
อ้าว
อ้าว
ผู้ใหญ่พูดงี้ก็ไม่ไว้ใจพวกเราอะเด็ เงินน่ะเก็บไว้กับอาจารย์ปลอดภัยแล้วผู้ใหญ่
ไม่ใช่อย่างนั้นฉันกลัวโจรมันจะมาดักปล้น
โอ้ย
เอาอย่างนี้ละกันถ้าไม่วางใจก็เอาไปไปเก็บเองละกันไปเก็บเอง
เดี๋ยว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 โถก็ใจเย็นๆสิผู้ใหญ่ เงินทองทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเก็บไว้กับฉันคืนนี้ฉันไม่ได้นอนหรอกฉันจะต้องทำพิธีแล้วพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะออกเดินทางตั้งแต่ตีห้าไปซื้อของมาเพิ่ม
อ๋อ
อ้าว
ไม่ต้องกลัวโจร
ครับอาจารย์
เอ๊ะมองหน้าผู้ใหญ่เนี่ย
ไม่ครับ
อนาคตนี่อาจจะได้เป็นถึงรองรัฐมนตรีใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เออ
โอ้โหอาจารย์งั้นผมลากลับก่อนครับ
เออโชคดีจ้ะ
สวัสดีครับผู้ใหญ่
รับรองนะเงินไว้ที่ฉันนะ
ครับครับครับผู้ใหญ่
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้โว้ไอ้โจอี้ ท่าทางพวกเราเนี่ยจะอยู่ที่นี่ได้ไม่อีกนานนะเว้ย
ใช่อาจารย์
อ้าวทำไมอาจารย์
ท่าทางพวกชาวบ้านมันเริ่มจะรู้ตัวกันแล้ว เพราะฉะนั้น ไอ้โจอี้
ครับอาจารย์
มึงเตรียมรถจัดรถไว้ให้เรียบร้อย
ได้ครับอาจารย์
คืนนี้เราจะเพ่นกันแล้วเว้ย ไปเสวยสุข
ครับให้หา
ไปไป
กันเลย
รถแล้วกัน
ไปไป
ตังกู ไปหารถก่อน
อ๋อได้ได้ได้
เดี๋ยวค่อยมาเอา
ครับครับเดี๋ยว
พวกนี้นี่ แสนห้า จะไปผ่าตัดหน้า
หลวงพี่ครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ คือไออาจารย์โป้งเหน่งอะไรนะครับกับลูกศิษย์ของมันอ่ะมันเป็นพวกแก๊งต้มตุ๋นครับมาหลอกลวงเอาเงินของชาวบ้าน จะทำไงดีครับ
เอาล่ะ เดี๋ยวอาตมาจะหาทางแก้ไขเอง
พามาไหนวะเนี่ย น่ากลัวนะเว้ยแถวเนี้ย
มาเชื่อผมหน้าไม่ต้องคุยมันต้อง
มันรู้ทางนะมันจัดการเองอะ
มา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 
มันไม่ใช่คนไทยมันรู้ทางได้ไงวะ
ไม่รู้มันบอกพามาพามาเองเนี่ยเฮ้ยพี่
ฮะ
ถามจริงเหอะ มึงจอดรถไว้ไหนวะโคตรไกลเลยเนี่ย
โอ้โหทำไมถามโง่ๆอย่างนี้วะ
ทำไม
มันจะให้เอารถมาจอดแถวใกล้ๆเนี่ยมันก็เห็นแล้วเราก็ถูกจับแล้ว บ้าจริง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยมันพูดมีเหตุผลนะ
อืม
แต่กูถามมึงหน่อยเถอะ
อะไรพี่
ทำไมจะต้องมาเดินผ่านป่าช้าแบบนี้วะกูกลัวผีละ
นี่ไงมีสมองแล้วไม่มีความคิดเดินผ่านผู้คนเขาก็เห็นแล้วเดี๋ยวถือกล่องเงินมา
เออ
เดินในป่าช้าดิพี่ดูดิไม่มีผู้คนเลยเห็นไหม
ไม่มีคนจริงๆนะ
ไม่มีคนไม่มีใครเห็นเลย
มึงหันไปดูเนี่ยไม่มีคนเลยกูเห็นกูยิ่งกลัวอยู่อะไร
แล้วไปชี้ไหมเรา
เอ๊ะ
เฮ้ยพี่
อะไรวะ
เรารอดแล้ว มีพระมีพระ
เอ้ยมีพระที่ไหนอุ่นใจที่นั่นเนี่ย
ไว้พระมา
นมัสการครับหลวงพ่อ
โยมอาตมาขอบิณฑบาต
อะไรนะ
อาตมาขอบิณฑบาตเถอะโยม
นี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยเพิ่งจะตีสองกว่าๆมาเดินบิณฑบาตทำไมหิวมากนักเหรอทำไมไม่ไปกินมาม่าที่กุฏิแล้ว หรือจะไปปากซอยไหมลูกชิ้นโกเด้ง
อาตมาขอบิณฑบาตในสิ่งที่โยมทำอยู่แล้วก็กำลังจะทำต่อไปแบบไม่หยุดยั้ง หยุดเถอะโยมอย่าให้บาปมันสะสมไปมากกว่านี้เลย
บาปบุญอะไรกันนี่ใครไปจ้างมาเทศอะไรที่ไหนวะเนี่ย
ไม่ได้จ้างเลย
บ้ากันหรือเปล่าบาปที่ไหนหลวงพี่นี่ไง
ก็เจอ
บุญล้วนๆเห็นไหม
โยม บุญมันจะบังเกิดได้ต่อเมื่อ โยม ละกรรมชั่วแล้วหันมาทำกรรมดี
สงสัยจะมาขอส่วนแบ่ง เคยเห็นแต่ผีขอส่วนบุญ
เออ
แต่นี่พระขอส่วนแบ่ง
ว้า
เอาอย่างนี้
สงสัยจะเป็นพวกเดียวกับเรา
หลวงพี่ เอาไปใช้ซื้อกาแฟซื้อน้ำชากินเช้าๆสักห้าร้อยไหม
อาจารย์
นี่คือบุญ
รับไป
อาตมาไม่ต้องการสิ่งนี้หรอกโยม อาตมาเพียงอยากขอบิณฑบาตให้โยมหยุด ละสิ่งเลวร้ายนี้เสีย
ในเมื่อไม่ใช้ก็หลีกทางไปอยากเจ็บตัวไงวะ
อืม
ไม่ไปใช่ไหม
พี่
เอ้ยเดี๋ยวกูเอง เล่นมาหลายองค์แล้วกูเนี่ย
เอาเอาเลยมา
<laughs> อยากเจ็บใช่ไหมอยากเจ็บใช่ไหมเฮ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้โว้
พี่ตีผมทำไมเนี่ย
เฮ้ยก็มึงมายืนเกะกะตรงนี้ได้ยังไงเล่า
ก็ไปยืนอยู่ตรงเนี้ย
มึงหลบไปดิ
โอ้โห
<laughs> เจ๋งนักเหรอฮะ เจ๋งนักเหรอโอ๊ย
โอ้โหอาจารย์
เฮ้ยไอ้โจอี้
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้กูไม่ได้ตั้งใจจริงว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย แน่จริงอย่าหลบสิวะ
อาตมาไม่ได้ไปไหน อาตมาก็ยืนอยู่ตรงนี้แหละโยม
เอ้ยของดีเหมือนกันในเราเนี่ยเฮ้ยล็อก
อืม
<laughs> อยากเจ็บ
เล่น
เล่นตัวจะโอ๊ย
โอ้
เอาอยากเจ็บ
โอ้โห
เฮ้ย
อาจารย์
เออ
เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ตีกูทำไมเนี่ย
กูกูกูไม่ได้ตีมึงกูไม่ได้ตั้งใจกูจะตีพระเนี่ย
อ๋อกูรู้แล้วมึงกะฆ่ากูสองคนปิดปากเพื่อจะเชิดเงินไปคนเดียวใช่ไหมไอ้เน่ง
ไอ้โว้ทำไมมึงพูดกูอย่างนี้วะกูเป็นเจ้านายมึงมานานแล้วด้วยมึงไม่ไว้ใจกูเหรอ
พักนี้ไม่ค่อยว่านะไว้ใจ
อือหือกูนึกแล้วบอกมึงใช่ไหมน่าไอ้เหี้ยนี่ไม่น่าวางใจตั้งแต่แรกที่เจอมันน่ะเห็นไหม ไปเอาเมียคนอื่นขัดดาวเมียคนอื่นผิดไหมไอ้เฮียนี่ทำอยู่หน้าโซนเทนอย่างเงี้ยทำบุญก็ไม่ขึ้นดูหน้าเฮียเฮียอย่างเงี้ยอนาคตก็ไม่มี
เฮ้ยโว้กูขอโทษนะ
ขอโทษเหรอ
เออ
สิ่งที่มึงทำเหรอมึงขอโทษเหรอ
เฮ้ยอะไรวะโอ้ย
อัดแม่งเลยที่อะไร
โอ้ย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 ทนดูอยู่ได้ พี่ช่วยดิลูกพี่ช่วยหน่อย
ไม่ใช่กิจของสงฆ์อยู่เฉยๆ
อ่ะ
ลุกขึ้นมา
ลุ
กขึ้นมา
อย่าทำกู โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อะไรของ
พี่ช่วยด้วยเลย
หยุด ไปแล้ว บอกไม่ใช่กิจของสงฆ์ไง
อาตมาไม่ได้พูด
อ้าว
อ้าวแล้วใครพูดวะ
ผมเอง
เฮ้ยเฮ้ยใครวะ
อาจารย์อาจารย์
ตำรวจ
อาจารย์มาแล้ว
จะไปไหน
อะไร
ไปไปไปโรงพักด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจ เชิญไปไหน
ไปโรงพักไป
เอ้า นี่มาเองกลับไม่ถูกหรือไงต้องให้ผมพาไปอ่ะ
กลับถูกแต่จะตัวคุณไปด้วยเนี่ยไป
เดี๋ยวคุณตำรวจเจ้าผมไปอ่ะจะจับผมข้อหาอะไร
ต้มตุ๋นหลอกลวงไง
ต้มตุ๋นหลอกลวงนี่อยากโดนฟ้องกลับเหรอคุณดูการแต่งตัวของผมเหรอต้มตุ๋นนี่เพิ่งกลับมาจากแบงค์ทำงานแบงค์
นี่เป็นเลขาเป็นเลขา
ใช่นี่ธุรการ
คุณตำรวจอย่าไปฟังมันครับนี่ครับหลักฐานยังอยู่นี่เลยครับ
จับคนมันต้องไปอะไร
มันหลอกลวงครับนี่มันเอาเงินชาวบ้านไปครับนี่เงินทั้งหมดอยู่นี่ครับ
เฮ้ยของใครอ่ะเงินใคร
อ้าวเงินแกไงหลอกชาวบ้านไปอ่ะ
อ้าวบ้ากันหรือเปล่าคุณตำรวจผมไม่รู้เพิ่งเดินมาเจอใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เอามันไปโรงพักเลยครับ
ลูกพี่ช่วยด้วยจำมันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่ากูออกก็ได้นะ
เฮ้ยโอ้โหนี่มันแล้วจริงๆพระเจ้าก็ไม่เว้น
จำไว้รถ เหี้ย
เจริญสุขเอออาตมาตำรวจเก่าเจริญสุขนะโยมนะ
หลวงพี่ครับเดี๋ยวผมตามไปให้ปากคำเขาที่โรงพักกันแล้วกันนะครับ
ไป กัมมุนาวัสติโลโกกรรมใดใครก่อกรรมนั้น ย่อมสนอง อ่ะ เงิน ทั้งหมดเนี่ย มันของชาวบ้านที่โดนอาจารย์เหน่งเขาหลอกมา
ครับ
เอ่อ เดี๋ยวผู้ใหญ่เนี่ย เอาไปคืนชาวบ้านทุกบาททุกสตางค์
ครับ
แล้วผู้ใหญ่ก็จำไว้ด้วยว่าการที่เราเป็นผู้นำ อย่าไปหลงงมงายอะไรง่ายๆก่อนจะตัดสินใจบอกลูกบ้านชวนลูกบ้านไปทำในสิ่งนั้นๆแล้วมันจะเกิดการเสียหาย
ครับ
แล้วอีกอย่าง
หลวงพี่ครับเมื่อไหร่จะให้สักทีเนี้ย
อ่ะ ให้ถึงมือชาวบ้านทุกบาททุกสตางค์นะ
ครับหลวงพี่ อ่ะไอ้เปียกเก็บไว้ครับถือไว้ดีๆเพราะวันนั้นนะกูใส่ไปสองพันนะ
อืมสองพันไหนฉันอยู่ด้วยผู้ใหญ่ใส่ไปห้าร้อยเอง
เออรู้นะ
อย่าให้มีการคอร์รัปชัน
เออผมต้องขอโทษหลวงพี่ด้วยนะครับที่ผมหลงผิดไปแล้วแล้วผมให้คำมั่นสัญญาว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกครับ
เออฉันก็กราบขอขมาหลวงพี่ด้วยนะคะ ที่ดิฉันเนี่ยทำกิริยาท่าทางไม่ดีให้หลวงพี่ ไม่อยากให้หลวงพี่ให้อภัยเจ้าค่ะ
อ่า
ใจเย็นจ้าใจเย็น
เอาล่ะ อย่ากังวลไปเลย อาตมาขออโหสิกรรมให้กับทุกคน และก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักคำว่าอภัย อย่าคาดแค้นอย่าพยาบาทใคร ต้องรู้จักให้อภัยอย่างอาจารย์เหน่งที่ทุกคนหลงไหลเนี่ยตอนนี้เขาก็ได้รับผลกรรมที่เขาได้ทำลงไปแล้ว และเรื่องราวที่เกิดในครั้งนี้ก็เป็นเพราะพวกเรา ปล่อยให้ความงมงายอยู่เหนือเหตุผล ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีจึงนำสิ่งร้ายๆมาให้พวกเรา และต่อไปเนี่ยอาตมาก็หวังว่าทุกคนจะใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของสติและปัญญา เจริญพร
สา
ตายแล้วผู้ใหญ่ขาแม่เพนขาเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เกิดเรื่องอะไรไว้ชู
ตอนนี้ในหมู่บ้านเราอ่ะมีผีกระสือ
เฮ้ย ผีกระสือ ฉันว่าแล้วพี่ผู้ใหญ่ เมื่อคืนนี้จะเข้าไปในสวนเห็นแสงไฟแดงวาบแดงวาบนึกว่าตำรวจตั้งด่านที่ไหนได้กระสือจริงๆด้วย
เฮ้ยผีกระสือมีจริงเหรอเนี่ยผู้ใหญ่เอาไงดี
จะเอายังไงล่ะไปดูดีกว่า
ไปไปไป
นี่มนุษย์ งมงายกันจริงๆความม้ายังไม่สางความช้างก็เข้ามาเสย